สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายพามาเบิ่งที่นาพันห้าร้อยไร่เนาะจ้ะ <laughs> เป็นได้หลายบ่ พู้นน่ะ ด้านหลัง เพิ่นกำลังปล่อยน้ำมาพี่น้อง ผู้ไถก็ไถ ผู้ไถแล้วข้าวกำลังขึ้นก็มีจ้า ผักบุ้งก็ยอดงามงามพู้นน่ะ ยอดอวบอวบมันได้น้ำใหม่จ้ะ เพิ่นปล่อยน้ำมา ซุมอั่นไถก็ไถอยู่พู้นน่ะ รถไถทวนทวนอยู่พู้นน่ะ นกเป็ดน้ำก็หลายจ้า แต่พอแต่ยายย่างลงไปนี่ล่ะ บินพรือไปเบิดเลย บรรยากาศมันดีอีหลีเดะพี่น้อง จนอดใจบ่ไหวเลยนะ เลยลงรถจอดรถเปิดประทุนของยายไอ้ไปถ่ายคลิปมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเลย หอมข้าวจ้ะ หอมหอมพี่น้อง หอมข้าวขึ้นใหม่นั่นแหม ที่นาพันห้าร้อยไร่แต่ไม่ใช่ของยายนะจ๊ะ ไปหาถ่ายเอาแต่นาผู้อื่นเนาะ ติดลิขสิทธิ์บ่น้อนี่เนาะ <laughs> ก็มีคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเราส่ำนี้ล่ะจ้า ก็ได้มาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า พากันเป็นจั่งใดแหน่น้อ ผ่านฉลุยกันหรือยัง